สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมทำเครื่องขัดอ้อยนะครับ สำหรับคั้นน้ำ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทำเสร็จแล้วผมเลยถ่ายเป็นภาพนิ่งเข้าไปในกลุ่มนะครับมีคนถามว่าคุณทำไมไม่ทำคลิป มา ให้เราดูบ้าง นะครับ วันนี้ผมก็เดี๋ยวเช้านี้ตื่นเช้ามาก็ทำคลิปมาส่ง มาถ่ายให้ทุกท่านดูเลยนะครับ ว่าเครื่องขัดอ้อยของผมเนี่ย ราคาเท่านี้นะครับ เหล็กแบบนี้มอเตอร์แบบนี้นะครับ ไปวางใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าแรงสั่นสะเทือนเขาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดให้ดูนะครับ อันนี้ก็อ้อยนี่ก็ถือว่าลำก็พอสมควรอยู่นะครับหรือว่าหนาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลองขัดให้ดูว่าเขาจะอันนี้คือไม่ได้ล้างนะครับ อ้อยผมเอามาขัดให้ดูเลยว่า เขาจะสะอาดไหมนะครับดูนะครับ มอเตอร์ผม test ดูเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ต้องวาง กดหนักนะครับ เพราะว่าถ้ากดหนักปุ๊บเนี่ยมันจะไปกินเนื้อของลำอ้อยเยอะเกินไปนะครับ แค่วางเฉยๆนะครับ ไม่ต้องกดเลยนะครับเนี่ยดูนะฮะ เห็นนะฮะนะครับ ได้ละ แค่วางเฉยๆนะครับ แค่วางเฉยๆก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ แค่วางเฉยๆนะครับ เครื่องขัดลำอ้อยเนี่ย ลูกค้าสามารถเอาไปวางใส่อะไรก็ได้นะครับ ใส่เก้าอี้เล็กๆนะครับ หรือวางบนหลังรถ กระบะของท่านก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ ของทุกท่านพอสมควรอยู่นะครับ บางเจ้าก็เป็นมอเตอร์ตัวเดียวมาทำอย่างเงี้ย มันก็ถือว่ามัน อาจจะไม่สะดวกอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมทำให้แบบราคาเท่านี้นะครับ ก็จบเลยนะครับ ราคาเท่านี้ก็ถือว่าไม่ต้องเอากำไรอะไรกันมากนะครับ ถือว่าทำใช้เองด้วย แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ซื้อเหล็กอะไรมานะครับ เนี่ยนะครับแป๊บเดียวครับขัดเรียบร้อยแล้ว คือไม่ต้องกดแค่วางเฉยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ต้องกดแค่วางเฉยๆนี่นะครับ นี่นะครับ แป๊บเดียวครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนราคานี่ผมก็ลงไว้แล้วนะครับว่ากี่บาทกี่บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกท่านอยู่นะครับ ถ้ากดนานๆนะครับ มันก็จะกินเนื้ออ้อยนะครับ ถ้าวางไว้นานๆอย่างเงี้ย มันก็กินลำอ้อยเข้าไปแบบลึกไปเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ก็แค่ใส่ให้มันสะอาดก็พอแล้ว นะครับ ใส่ให้มันสะอาดก็พอแล้วประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ ก็ประมาณสัก 4-5 กิโลประมาณนี้นะครับ 4-5 กิโลประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เสียงของมอเตอร์เขาก็ไม่เสียงดังนะครับ เงียบนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรูไว้ให้ท่านสัก4รูนะครับ ไว้ให้ลูกค้าเอาไปยึดกับอะไรก็ได้นะครับเจาะรูไว้ให้ เจาะรูฐานนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวนะครับ คือแค่วางเฉยๆแค่วางเฉยๆครับ ไม่ได้กดนะครับ แค่วางเฉยๆเนี่ย กดออกไปแล้วสะอาดแล้วครับ มอเตอร์เขาไม่ได้หมุนเร็วนะครับ เขาไม่ได้หมุนเร็วเพราะว่า ก็ประมาณนี้แต่ว่ากำลังเขาได้ผมซื้อมาน่าจะประมาณสัก450 วัตต์นะครับเกือบครึ่งแรงประมาณนี้ครับ แต่ว่าจำกล่องจำเพจไม่ได้ว่ามันจริงๆมันแรงเท่าไหร่นะครับมอเตอร์นี่ใช้ได้ครับเป็นมอเตอร์220นะครับ220 โวลต์ DC นะครับ AC นะครับก็เดี๋ยวท่านเอาไป หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการ อยากจะให้มอเตอร์แรงกว่านี้ก็ค่อยสั่งผมมาอีกทีหนึ่งนะครับราคาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามมอเตอร์นะครับเพราะว่าค่อนข้างแพงพอสมควรนี่ฮะ ผมกด แค่เอาแช่ไว้เนี่ยปุ๊บ ก็หายไปแล้วนะครับ เปลือกเขาเนี่ยหนาๆเนี่ยนะฮะหายไปเลยนะครับ อันนี้คืออ้อยที่ผมยังไม่ได้ล้างนะครับเอามาก็เอามาขัดให้ดูเลยว่าเขาสะอาดจริงไหมนะครับ นะฮะ จบแล้วนะครับ สำหรับอันนี้คืออ้อยลำใหญ่นะครับเดี๋ยวดูอีกลำหนึ่งคือเป็นลำเล็กนะครับ ลำเล็กอันนี้คือแบบอ้อยแบบไม่ค่อยสะอาดนะครับก็คือตัดมาเลยอย่างเงี้ยมาทำว่าเนี่ยเขาขัดได้ขนาดนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นะครับท่านก็แค่หมุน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 อย่างเงี้ยก็ออกแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก